งามงามผัก ได้งาม กำละสิบบาท กำบักใหญ่ๆเลย งามอีก หนึ่งลวก เฮ็ดจับฉ่ายแซ่บใช่ไหม จับฉ่าย ทำจับฉ่าย แซ่บครับ เดี๋ยวต้องซื้ออันนั้นมาใส่ กำละสิบบาท สิบบาท สิบบาท เนี่ย ย่าได้เอาไปขายให้ นี่คนขาย
ว้าย คักเด้แก้ว
นี่
ผู้เขียวไปก็เขียวบ่เซา
นี่ งาม ให้ไปขายผักไง <laughs> จบ อยากเห็ด งามงามงาม งามค่ะ ลวกแซ่บลวกหวานเนี่ยเพื่อนๆ หน้ามันพร้อมนาน แต่ผักกับแพง ผักแพงหลายปีนี้ฮะ ผักปานทองคำ สิบบาท มีแบบเตี้ยแบบหวานพร้อมเพื่อนๆเลย แต่มื้อนี้จะบ่ได้แบบนั้นมา ได้แบบนี้มา สิบบาทนะคะ